เอาล่ะสวัสดีครับคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม bloons td ภาค 6 ครับผม โอ้แหม่ วันนี้นะครับเราจะทำการเล่น Challenge กันครับผม มาดูกัน ลืมตาขึ้นมาเจ้าลิง ดีมาก เอาล่ะได้เงินมาเรียบร้อย เรามาดู challenge กันนะครับ โอ้ฮีโร่เป็นบริกเคลเป็น military ครับ มันเน้นให้ใช้ military โอ้ ให้ใช้เรือด้วยอย่างนี้มันน่าจะแบบว่าง่ายๆเลยปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับด่านนี้เลยครับ แต่ถ้าจะเล่นแต่ตัวเรือ คงจะน่าเบื่อเอาการ เราต้องเปลี่ยนสไตล์ครับ ถ้าเล่นแต่ snipe ผมก็เคยเล่นมาแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวลองดู ไป เอาละ เริ่มได้ครับผม เริ่มมาเราก็ต้องทำการเล่นเจ้าฮีโร่แน่นอน position ที่ดีสำหรับฮีโร่ผมว่าอาจจะแบบเอามันไว้ข้างหน้าเนี่ยแหละ ให้มันช่วยยิงแบบนิดนึง ผมว่าตัวที่ช่วยทำลายพังตัวให้กับเราในด่านนี้ ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ มันก็ต้องเป็นเจ้ามังกี้ซับ สายบนแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ใช้เรือผมว่าการป้องกันของเรามันจะ weak เกินไป ถ้าใช้อย่างอื่น ด่านนี้ไม่ยาก พูดตรงๆเลยด่านนี้ไม่ยากจริงๆ การเงินเราต้องเป็นเรืออยู่แล้วล่ะ ช่างมันครับ มา เราไม่ได้อะไรไว้ใช่ไหมโอเค เอา วางยากเอาการนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกผมค่อนข้างชอบเสียงกระสุน ของตัวนี้เอาการนะ ผมเอา เรือไพเรตอันนี้เป็นตัวให้เงินครับ ไม่ไง อยู่ร่วมกันอย่างนี้นี่สบายๆครับ มีเวลามากพอให้ตัวฮีโร่ได้วางกับระเบิดไปข้างหลังด้วย แต่ถ้าเราอยากได้การเงินหรือว่าการป้องกันที่ดีจริงๆนะ ด่านนี้ผมว่า sniper ก็ไม่เสียหายเลยนะ โอเค การป้องกันทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมอยู่ โอเค เริ่มมาผมขอเอาเป็น Merchantman ก่อน เพิ่มความสามารถในการให้เงินขึ้นมา เอาละ ป้องกันสบายๆครับ แรกๆ ชิวๆเลย ฮีโร่ตัวนี้ผมไม่ติดอะไรนะ เป็นฮีโร่ที่เก่งมาก ถ้าจะเล่นกับสายเรือ เก่งสุดๆเลยล่ะครับ โอเค การป้องกันทำได้ดีอยู่ มีหลุดบ้างเล็กน้อยนะ ผมว่าตัวที่เหมาะมากที่จะเอามาเสริม น่าจะเป็นตัว sniper เพราะมันจะช่วยโจมตีทุกตัวที่หลุดได้ไง มันก็แค่เล็งๆเอาไว้นะ แต่ขอกันเงินก่อนเลย เกมนี้เงินไม่ดี เราจะสร้างอะไรได้ลำบากมากๆเลยครับ ซึ่งเราก็ใกล้จะได้ 1,955 แล้ว อีกไม่นานครับ นี่แน่ จบด่านนี้ก็ได้เงินเพิ่ม เอ็กซ์ตร้า เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะอัพ Grapeshot ไหม หรือว่าเราจะอัพการป้องกันเพิ่ม หรือเราจะเอาเรือเพิ่มผมได้หมดเลยนะ โอเค เจ้านี่ทุกคนพอน่าจะพอเดาได้นะครับผมจะเอาเป็นทางไหน แต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีเยี่ยมที่สุดอะเนาะ ผมว่าทางที่ดีจริงๆน่าไว้ประมาณตรงนี้ มันก็โยนลงไปเร็วไปแต่มันก็ถูกต้องแล้วล่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในการวางสายบน เรือดำน้ำอะเนาะ เอาเป็นว่าวางเอาไว้ก่อนแล้วกัน เราค่อยคิด ง่ายๆ เอามาทั้งสองตัวเลยก็ได้เหมือนกันนะ โอเค มันจะแน่นกันเกินไปเปล่า <laughs> มันก็คงจะคิดแบบ เอ้ย ที่อื่นก็ได้มั้ง ไม่ต้องมารวมกันตรงนี้ งั้นเอางี้ ผมไม่อยากซื้อการเงินเยอะเท่าไหร่ ผมอัปเกรดเขาแล้วกัน ผมใช้วิธีอัปเกรดเขาเอา ปั้ง ผมไม่อยากใช้ ไม่อยากมีหลายตัว แต่ถ้ามีหลายตัวมันก็เก่งอยู่แล้วอะเนาะ แต่ไหนๆเงินก็ใกล้จะได้ละ เราก็เอาให้มันกลายเป็น tier 4ไปเลย ถือว่าลัดคิวงานนะครับ ไม่ติดอะไรเท่าไหร่ เอาเป็น hot shot เพิ่มขึ้นมาครับ เพราะว่ากำลังจะเจอเจ้าตัว เหล็กในด่าน 28 ละ เราต้องมีสักหน่อย ส่วนเจ้านี่ เอาเป็นว่าการเงินผมไม่อยากมีเยอะอะ มีเยอะแล้วมันค่อนข้างจะ แบบมันไม่ค่อยลุ้นนะ มันไม่น่าเบื่อ โอเค จริงๆมันก็ควรจะมีนั่นแหละ <laughs> เราอย่าดื้อกับสิ่งที่มันควรจะเป็นดีกว่าครับ ฮึบ อันนี้ไม่ดื้อแล้วครับ ยอม โอเค ไม่ดื้อแล้วครับ ยอมแล้วครับ รู้สึกว่าการเงินนั้นก็ต้องมีนะ โอเค สบายสบายไป ผมไม่อยากมีเยอะ ผมเอาแค่ไม่กี่ตัวพอ เรือเริ่มต้นไว้ก่อน เพราะฮีโร่ตัวนี้เก่งกับเรือมาก แล้วเราก็ค่อยเล่นตัวอื่น เพื่อไม่ให้เกิดความจำเจ ผมอยากลองวิชาหนึ่งอะนะ ผมอยากลองดูไม่เคยลอง ถ้าลองมันก็น่าจะแบบว่าเฮฮาไม่เลวเหมือนกันนะ ลองเดาซิว่าสิ่งที่ผมคิดอยู่คืออะไร เดายากมากเลยครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสม แต่อยากลองเท่านั้นเอง โอเค นั่นทำลายได้ดีมากเลยครับ การป้องกันของเราที่มีใช้ได้ อัปเกรดช็อตเพิ่มผมว่าก็แข็งแกร่งแล้วนะ เอาละ ผมจะทำแล้วสิ่งที่ผมอยากทำแป๊บนึงนะ พอรู้ยังครับ พอเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะทำอะไรครับ มาลุยกันเถอะ อ้าว โอเค เราชนะแบบธรรมดาแล้ว แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100เพื่อเป็นการ challenge ตัวเองขึ้นไปครับผม อันดับแรกนายเลย เสร็จแล้วหนึ่งตัว อันนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ผมจะให้มันสแกนให้เต็ม map ไปเลยครับ สแกนอย่างเดียวครับ มันเป็นการสแกนที่ทำ damage ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น bloon ธรรมดานะครับ อยู่ในแดนนี้เป็นโซนอันตรายของพวกมันนะครับ อันตรายแท้ๆเลยครับ ผมจะให้ครอบคลุมทั้งเส้นเลย ประมาณตรงนี้แหละกำลังดี โอเค ติ่งนิดนึงไม่เป็นไร หมายถึงว่าติ่งที่มันไม่ครอบคลุมนะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมพอรู้แล้ว combo คืออะไรครับ ผมจะทำให้ bloon ธรรมดานะครับ ไม่มีที่ยืนในด่านนี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญในการโจมตีหรือทำลายมันทิ้งคือโมแอปครับ ว่าแล้วมันต้องโดน จมลงไปครับ โอเค สมบูรณ์แบบ <laughs> เอ้ยก็เข้าใจคิดนะ นี่มาเลย สแกนทั้ง map ครับ ทีนี้ ตัวที่เราจะเน้นคือ fighter plane สายบนนี่เลยครับ เน้นการโจมตี ด้วยลูกระเบิดทำลาย MOAB ครับ หรือจะเป็น sniper ผมก็ไม่ติดอะไรแล้วนะในตอนนี้ แต่เครื่องบินมันจะมีความป่วนมากกว่าผมว่านะ
There she blows!
จริงๆพังตัวเราไม่ต้องเอาก็ได้นี่ ใช่ไหมให้ผมขอขาย เพราะพังตัวเนี่ย เรือดำน้ำช่วยแก้ให้หมดเลยครับ เรือดำน้ำที่จมอยู่มันทำลายพังตัวได้ครับ นี่ center pad ด้วยบินตรงกลางบินตรงกลาง เฮ้ย combo มาแล้ว <laughs> คิดได้ไงเนี่ยเรา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้กลายเป็น tier สูงสุดก่อน เพื่อให้ได้การเงินที่ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะ ปัญหาของผมตอนนี้คือ MOAB ครับ พวก bloon ธรรมดาผมว่ามันต้องโดนทำลายทิ้งอย่างรวดเร็วแน่ๆกองเซรามิกมาเลยครับ สแกนเต็ม map อย่างนี้ คุณจะทำอะไรผมได้ครับ ไม่มี มันจมอยู่
Back where you came from.
โอเค มา โอ้โห เรือดำน้ำหายแล้วครับ มองไม่เห็นแล้วครับ เรือลำนี้ทับไว้ครับ เขาเรียกว่าซุ่มครับ จริงๆแล้วมันคือมันไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นนะเด็กไม่เป็นไร ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เฮ้ย เน้นความสวยครับ ด่านนี้ เน้นความวุ่นวายครับ พอไอเดียมันมาแล้วผมรู้สึกเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยครับ
Look to the horizon.
ไม่รู้ว่าสแกนให้เต็มแมปครับ สแกนอย่างเดียวครับ
Back where you
สแกนดูว่าใครเขาเป็นคนดีหรือเปล่า จะเข้าประเทศของเราเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ แล้วพอสแกนมาเจอผู้ร้ายหมดเลยครับ ยิงทิ้งให้หมด ขอเจ้านี่เอาเป็น tier 5ไปเลยแล้วกันนะ เอาเจ้านี่เป็น tier 5ก็ได้นะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ พวกนั้นครับ โดนสแกนตลอดเวลาอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ <laughs> โอเค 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 แผนใช้ได้ โดนสแกนเซรามิกจะมากี่ตัวผมว่าก็ยากอยู่นะ ที่จะสู้กับเรา ยากอยู่ <laughs> ปัญหาคือโมแอปเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมเอาเจ้านี้ให้กลายเป็น tier สูงสุด หรือเจ้านี่ดีได้ทั้งคู่เลยอะ แต่เจ้านี่น่าจะมีผลสูงกว่า แต่ตัวบนก็ดีกว่าเหมือนกันผมเอาตัวบนแล้วกัน อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยเป็นตัวประตูหน้าด่านอะให้มันก็ได้ <coughs> ทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะ
Back where you came from. Bricks all around.
เอาละทีนี้ผมก็แอบคิดนะเอ๊ะแล้วไอ้เจ้าพวก DDT เราจะจัดการมันยังไงล่ะเนี่ยDDT เราจะจัดการยังไง ตัดเรื่องพรางตัวออก มันต้องเป็นอะไรที่ยิงแรงๆ พวก missile
Came from.
อะไรที่มันยิงเข้า เราไม่มีนั่นด้วยนะสิ ผมว่า sniper อะ work sniper work อะไรก็ตามที่ยิงทุกอย่างได้นั่นแหละ Spectre ก็ work
Treasure.
โอเค พวก bloon ระดับแบบเป็นลูกโป่ง ไม่มีทางผ่านได้แน่นอนเจอสแกนมากขนาดนี้ใน map นะครับ ไม่มีทาง ถ้ามาจากเรือบินอ่ะ อันนั้นอ่ะมีสิทธิ์
Back where you came from.
มาเลยครับ เจ้าแห่งการ scanning นะ สแกนกรรมครับ มาแล้ว
Back where you
โอเค come on <laughs> จริงๆเราจะเน้นเรือก็ได้นะ แล้วพอเจอ DDT เรากดความสามารถครับของ Brickell มันทำให้ตีได้ทุกรูปแบบ แต่อย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผมจะไปทางนั้นจริง คราวก่อนเราเล่นในนั้นไปแล้ว คราวก่อนเราเล่นตัวอะไรนะ เราเล่นตัวเรือดำน้ำจำนวนมากไปแล้ว คราวนี้ เราเป็นสายบนบ้างนะ เดี๋ยวเป็นสายบนครับ สายเครื่องบินกระจิกกระจ้อยครับ มีความกระตุกเล็กน้อยนะ Carrier มาแล้วครับ สวยงามมากๆ โจมตีเข้าไปครับ ผมเอาพันทินเป็น tier 5ดีกว่า มันจะได้เข้มๆไปเลย สายเข้ม เอาเป็นสายเข้มๆ ถ้า tier 5ก็เก็บเงินอีก ราคามัน 21,250 มันหมื่นกว่า 14,000 ประมาณนั้น ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็จะมีเครื่องบินนะครับ ยิงกระสุน แบบต่อเนื่องสุดๆเลย โอเค ไม่เจออะไรแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเจอตัว COMG เดี๋ยวดูว่า COMG จะเป็นยังไงนะ ว่ามันจะมาได้หรือไม่ ผมว่ามันโดนพลังสแกนกรรมเข้าไปมันก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันเนาะ ตัวที่ทำ damage สูงสุดคือใครเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันคือไอ้เจ้านี่จริงๆ ดูเหมือนจะใช่นะเนี่ย โอเค มา COMG มาดูว่าการป้องกันของเราสามารถ ง่ายมากเลยครับ สามารถพังมันได้แบบรวดเร็วสุดๆ เนี่ยเซรามิกมาแล้ว มาเลยครับ มาโดนการสแกนกรรมครับ สแกนทั้ง map ไม่มีจุดไหนที่จะปลอดภัยสำหรับพวกคุณแล้วนะครับ คุณเดินไปยังไงคุณก็โดนครับ เป็นระดับ tier ที่สูงที่สุดครับ และยังไม่พอครับ เรายังจะแอบเพิ่ม sniper ขึ้นมาข้างบนตรงนี้อีกนะ เพื่อเป็นการชูโรงความโหดครับ sniper 2ตัวนี้ถูกจ้างมาเพื่อ รอการจัดการ เจ้าพวก MOAB โดยเฉพาะ ตัวหนึ่งครับ ถูกจ้างมาให้ยิงด้วยความเร็วที่สูงที่สุดครับ เป็นเรื่องราวครับ แล้วก็เร็วจริงนะ เจ้านี้มันแอบมองไม่เห็นด้วยเนี่ยแต่เจ้านี้มองเห็นมันอยู่สูงสุด โดยปืนกลที่เร็วที่สุดครับ แล้วเจ้านี่ครับจะคอยยิงต่อครับ ถ้าใครผุดออกมาให้มันมองเห็นนี่มันจะยิงทิ้งเลยครับ เอ๊ะผมก็เพิ่งรู้นะ ถ้าวางไว้ตรงเนี้ย เฮ้ยนี่เป็นความลับใหม่เหมือนกันนะ ถ้าวางไว้ชั้นเนี้ยจะเป็นชั้นที่เหมือนกับพื้นธรรมดา แต่ถ้าวางไว้ข้างบนอันนี้จะสามารถมองเห็นได้ทุกอย่าง มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นเอง ผมก็เพิ่งรู้นะ อันเนี้ย ผมคิดว่าวางไว้ตรงนี้แล้วมันเหมือนกันทั้งคู่ที่ไหนได้ไม่เหมือนกันครับ ดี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  ทุกคนจริงๆอ่ะปรับเป็นสตรองให้หมดเลยอ่ะ ดีที่สุดเลยครับ ไม่ต้องยิงทรงยิง first กันละ strong อย่างเดียวไปเลย กำลังจะด่าน 90 แล้วครับ เรากำลังจะเจอกับ DDT เดี๋ยวเรามาดูกันว่า DDT เราจะจัดการได้อย่างไรอะนะ ด่าน 90 กำลังจะมา จะผ่านได้จริงๆหรอ <laughs> กระทีมแบบดีเนี่ยนะ ลองดูลองดู มันมาแล้วครับ อู้รวดเร็ว เฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย ใช้ได้ครับ แผนสแกนกรรมของเรา เขียวทั้งแมปอย่างงี้สบายเลย มาเลยครับ มา tier 5อีก คราวนี้มีความสามารถในการยิงแล้วก็ stun ยังไม่พอ ขณะที่ยิงอยู่จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะ <laughs> โอเค มาเลย คุณผ่านมาไม่ได้หรอกครับ ด่าน 93 DDT ง่ายๆ ด่าน 94 เดี๋ยวเราไปเจอด่านวัดความเป็นจริงด่าน 95 ครับ ทีมสแกนกรรมของเราจะไหวไหม แผนของเราก็คือว่าทุกตัวพยายามทำลายโมแอปให้ได้เร็วที่สุด แล้วให้เจ้าพวกตัวเล็กๆเนี่ย โดนเจ้าเรือดำน้ำเรา คำนวณแล้วก็ทำลายทิ้งให้หมดเลยครับ ถือว่าเป็น combo ที่ดีนะ อ่ะ มาด่าน 95 ดูว่า DDT จำนวนมากทีมเราจะสามารถต่อกรได้หรือไม่นะ มาแล้วครับ เท่าที่ดูจากทรงทำหน้าที่ได้ดีดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลย เฮ้ย มันยังวนมาไม่ถึงตรงกลางข้างล่างนั่นมันก็พังแล้วครับ แล้วพอกลายเป็นตัวธรรมดานี่มันก็เสร็จเรา ทีมนี้ทำลายกรุ๊ปบอลลูนได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ แต่ผมพูดชัดเจนแล้วนะกรุ๊ปบอลลูนนะครับ โอ้โห ถ้าด่านนี้นี่มีตัวอย่างแบบ ชื่ออะไรนะ ไอตัว ดูวิดสายกลางด้วยนะ โอ้โห ผมว่ามันเลยอะ มันจะมันมากๆเลยครับ ยิงเข้าไปครับ ยิงติดสตันติดเจ็บ แล้วที่เหลือให้สแกนกรรมทำงานครับ โอเค เฮ้ย ด่านนี้น่าสนใจ เพราะว่าตัวลูกที่ออกมาแข็งแกร่ง แต่ก็อยู่ต่อหน้าเราไม่ได้แข็งแกร่งเลยครับ ด่านนี้ จะสังเกตนะทุกคนว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลยหลังจากนั้นนะ ผมบึ้มมัน ตุ้ม ความสามารถของฮีโร่แรงมาก เฮ้ยพอเราปรับเป็น strong กลายเป็นโมแอปไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เดี๋ยว การสแกนกรรมของเราไม่ได้ผลหรือได้ผลสิได้ผลได้ผลได้ผล เจออีกลูกนึงซะ ไม่ได้มันหายมันพังซะก่อนโอเคครับด่าน 99 จะเจอกับ DDT แบบเสริมเหล็กบินมาเลยครับ ปุ้มโดนระเบิดเข้าไปจบอย่างรวดเร็วครับด่าน100โดนระเบิดนี่แน่ทุกคน boost power พังครับ ผมไม่คิดนะเนี่ยว่า <laughs> <laughs> ผมไม่คิดเลยนะว่าการป้องกันแบบนี้มันจะใช้ได้ดีอย่างนี้นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ทำหน้าที่ได้ดี ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีหมดเลยครับ เจ้านี้ก็ โอ้โห เนอะผมไม่ได้ใช้แบบความสามารถของแมปนี้เลยอะ ตัวนี้น่าจะช่วยได้เยอะที่สุด ใช่ เพราะมีทางการยิงกระสุนแบบเยอะมาก แล้วก็มี missile ถล่มพวก MOAB ตลอดเวลา นี่ทำ damage ได้ 76ครับ ไม่น่าซื้อสุดๆเลย อันนี้ 400 1,000 2,000 50,000 200,000 มันก็แน่นอนนะตัวหน้ามันอยู่ตั้งแต่แรกมันก็ต้องดีที่สุด เป็นไร แผนสแกนกรรมของเราใช้ได้ผลครับผม เอาละครับ ก็จบกันไปนะครับทุกคนกับการเล่น challenge ในวันนี้นั่นเอง <laughs> เป็นไงกันบ้างชอบทีมแบบนี้กันหรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมรู้สึกสนุกมากเลย จากตอนแรกไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกขนาดนี้กลับกลายเป็นว่าสนุกสุดๆ ชอบ ชอบ ชอบเลย <laughs> แต่ถ้ามีใครคิดเห็นเหมือนผมที่ชอบเหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่สนุกสนานแบบนี้ต่อไปจากนี้อีกด้วย เอาล่ะ ผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม